ก็ถ่าย
โอ้ไม่ใช่นะครับ หมีควายรูปตัววีติดที่โหนกครับ หมีหมาตัวจะเล็กกว่า มีนิสัยดุร้ายกว่า รูปร่างหน้าตาจะคล้ายหมา จะเรียกว่าหมีหมาครับ สัญลักษณ์ครับติดที่โหนกเขาติดที่โหนกครับเป็นรูปตัวยูนะครับ ทางสวนสัตว์ก็เลยทำกำแพงขั้นตรงกลางไว้ ป้องกันไม่ให้หมีควายหมีหมาปะปนอยู่รวมกันได้หมีควายเป็นรูปตัววีครับ หมีหมาเป็นรูปตัวยูหากเอามาปะปนอยู่รวมกันปุ๊บก็จะกลายเป็นรังสี UV นะครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสัตว์อื่นจะร้อนตามไปด้วยนะครับ ป้องกันไม่ให้เขาอยู่รวมกันนะครับข้างบนดีกว่านะครับ สัตว์เท้าเป็นกีบครับ สามารถปีนป่ายที่ชันๆได้ชอบอยู่ตามหน้าผาสูงนะครับ มีขนนุ่มๆอยู่ที่ใต้คอ แต่ไม่มีกล่องเสียง ไม่สามารถร้องส่งเสียงออกมาได้นะครับ เขาเป็นใบ้นะครับ เรียกว่าบาบรีชีพหรือแกะภูเขานะครับ ขนใต้คอเขานะครับจะเป็นที่มาของการถูกล่านะครับ เพราะว่ามนุษย์จะนิยมไปล่าเอาขนมาทำเป็นเสื้อผ้านะครับ จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดอันตรายมาก เพราะว่าก้อนหินข้างบนร่วงลงไวนะครับเขาไปหลังต้นหินแล้วครับ ต้องรีบไปนะครับ ป้ายนะครับเขาเขียนเตือนบอกเอาไว้ครับ นี่เลยครับ เพราะมันแกะภูเขาครับ ถ้าไม่แกะหินจะไม่ร่วงครับ แกะภูเขานะครับ แกะภูเขาครับก็จะเป็นศัตรูกับเลียงผาครับเอาละครับ ขนาดชื่อยังทะเลาะกันครับทุกท่าน เลียงผาขยันมากครับ เก็บก้อนหินก้อนผาขึ้นไปเรียงไว้บนภูเขานะครับ แกะภูเขาผ่านมาครับ เจอเข้าก็แกะลงแกะลงนะครับ ตัวหนึ่งขยันเก็บขึ้นตัวหนึ่งขยันแกะลงนะครับ นี่น่าครับทะเลาะกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงกระรอกครับ เล็กที่สุดอันดับ2ของโลกครับรองจากลิงมาโมเสสครับ นี่ปลายหางเป็นสีดำครับ อันนี้ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ
โอ้ยตัวจิ๋วมาก
ลิงกระรอกนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ทุกท่านครับ ตอนนี้การแสดงความสามารถของนกแก้วปั่นจักรยานแข่งกันกำลังเริ่มนะครับ ท่านใดที่มีเศษเหรียญขนมนมเนยเก็บซ่อนให้ดีนะครับ สัตว์ชนิดแรกนะครับที่จะมาถามท่านก็จงบอกไปว่าไม่มีนะครับ เขาผู้นั้นก็คือหมีขอนั่นเองครับ ลงไปดูก่อนได้นะครับ
ลงไหมพี่แต๊ก
การแสดงนะครับนกแก้วภูเขาปั่นจักรยานดูฟรีชมฟรีนะครับ ไม่เสียเงินครับ กำลังสนุกนะครับ บางคนก็ไม่อยากลงเล่น
ลงไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับลงดูได้นะครับ เดี๋ยวผมกลับขึ้นมาอีกนะครับ
อ่ะแล้วแต่ลงไหมอ่ะ
อยากลงก็ลงไม่ได้นะครับ
ทีมงานและสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่ชมการแสดงในรอบนี้นะคะการแสดงจะประสบผลสำเร็จไปได้
กำลังสนุกกำลังเพลินนะครับ
นะคะทั้งสามคนเหล่านี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับน้องแบรนดี้และคุณปอค่ะ
เหลือแต่แค่ เหลือแต่แค่แค่ละ
แล้วพี่ท้องจอคุณเอ็กซ์ค่ะเจ้าของเรานะคะคุณโอคุณต่อนะคะและดิฉันนะคะผู้ดำเนินรายการน้องลิสาค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆรายการสุดท้ายท้ายสุดนะคะท่านผู้ชมคะอยากจะ
อ้าว จบแล้วเหรอครับ อ้าวพี่ขออภัยด้วยครับจบพอดี
ถ่ายรูปนะคะคู่กับนักแสดงของเรานะคะ
อ่า ไม่เป็นไรครับดีถูก
เชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะสามารถเอานกนะคะขึ้นมือค่ะเกาะแขนเกาไหล่ป้อนอาหารถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะมาค่ะมา